สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ประจำวันศุกร์นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงแรกเราจะมาพบกับคุณบุรินทร์ เกล็ดมณี รองกรรมการผู้จัดการบริหารของบมจ. Ready Planet นะครับ จะมาคุยกันต่อนะ เนื่องจากเมื่อวันพุธนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของการเลือกใช้ Marketing Tech ที่เหมาะสมกับธุรกิจของคุณนะครับ สวัสดีครับคุณบุรินทร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ศิระครับ
สรุปให้ฟังอีกทีได้ไหมครับว่าวันพุธนี่เราคุยกันไปแล้วเรื่องของการเลือกใช้เครื่องมือเครื่องไม้ที่เหมาะสม มันเป็นยังไงบ้าง
ครับก็เพราะว่า MarTech อะครับ
นะ
ปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายมากเลยนะครับพี่ครับอ่ายกตัวอย่างเช่นอ่าแชทบอทนะครับอ่าก็เวลาคุยไม่ต้องใช้แอดมินนะครับอ่าก็เป็น MarTech ชนิดหนึ่งซึ่งก็อ่าได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับหรือแม้แต่อ่าเรื่องของ
ครับ
Marketing Automation นะครับอ่าการส่งอีเมลมาเป็นอ่าชุดเลยอย่างต่อเนื่องนะครับการ broadcast ออกลงไปอ่าใน ไลน์หรือว่าอ่าในโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆนะครับทุกอย่างนะครับเป็น Marketing Technology ซึ่งก็อาจจะต้องเรียนรู้นะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับ ดังนั้นเนี่ยครับผมก็เลยมาชวนคุยว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยครับลองประเมินสินค้าของตัวเองก่อนนะครับประเมินอย่างไรนะครับก็อาจจะมีวิธีการแบ่งประเภทธุรกิจเนี่ยหลากหลายมากเลยนะครับแต่ว่าเฉพาะวันนี้ครับในช่วงนี้ผมลองชวนคุยโดยใช้แนวคิดที่ว่า ธุรกิจของท่านนะครับ ลูกค้าเป้าหมายครับตัดสินใจซื้อด้วยเหตุผล หรือว่าด้วยอารมณ์มากกว่ากัน
อืม
นะครับอาจจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหตุผลหรือร้อยเปอร์เซ็นต์อารมณ์แต่ว่ามันคืออะไรนำนะครับตัดสินใจด้วยเหตุผลอ่าก็ยกตัวอย่างเช่นอ่าซื้อประกันอย่างเงี้ยครับก็จะมีเหตุผลมากหน่อยนะครับอ่าซื้อบ้านและคอนโดนะครับหรือว่าถ้าเป็นอ่าอีกกลุ่มหนึ่งเป็นอ่าซื้อด้วยอ่าอารมณ์นำนิดนึงก็อาจจะเช่นอ่าไปพักอ่าในโรงแรมโรงแรมหรูๆนิดนึงนะครับก็อาจจะใช้แบบอารมณ์คือ
อืม
ได้ฟีลลิ่งว่าโอ้โหได้ไปพักที่นี่แล้วก็รูปสวยๆนะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่โรงแรมก็ดูแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ใช้ชีวิตนะครับ กับหรือว่าสินค้าแบรนด์เนมอย่างเงี้ยครับ ทีนี้มันยังมีนอกจากเหตุผลและอารมณ์แล้วครับมันยังมีอีกมิติหนึ่งที่คิดไปได้พร้อมกันเลยครับก็คือว่าสินค้านั้นนะครับ เวลาจะซื้อครับตัดสินใจนานไหมมูลค่าสูงไหมซื้อแล้วอยู่กับเรานานๆหรือเปล่า นะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อแล้วอยู่กับเรานานๆเลย ก็ยิ่งเราใช้เหตุผลด้วยอ่ะมันก็ยิ่งว่าอย่างเช่นบ้านคอนโดเงี้ยครับ
อืม
มันก็ใช้การตลาดแบบหนึ่ง แต่ว่าถ้าซื้อแล้วเปลี่ยนง่ายๆนะครับอ่ายาสีฟันอ่าน้ำยาซักผ้าอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นอ่า สิ่งที่เรียกว่า low involvement นะครับ คือซื้อแล้วก็เปลี่ยนง่าย ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ การที่เรา รู้ว่าสินค้าเราอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ จะทำให้เรามาวางแผนทางการตลาด วางแผนคอนเทนต์ได้ดีมากขึ้นนะครับ
ครับ
อย่างอย่างวันก่อนนะครับที่ผมคุยเรื่องของการสร้างเป็น อินโฟกราฟิกเนี่ยครับ อินโฟกราฟิก หรือว่าการสร้างเป็นเรียกว่า พี ดี เอฟ เลยนะครับ ให้เป็นดาวน์โหลดผ่าน อีบุ๊ก
อืม
นะครับ แบบนี้ครับก็จะเหมาะกับสินค้าที่ ใช้เหตุผลในการซื้อ
ครับ
นะครับ ครับเพราะว่าเราจะได้มาอ่านอย่างละเอียดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น สินค้าที่ยกตัวอย่างเช่น ขนมเนี่ยครับ ขนมเนี่ยเราไม่ได้ซื้อแล้วทานแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าดีต่อสุขภาพอาจจะไม่ใช่สิ่งนั้นนำ
อืม
เราอาจจะซื้อเพราะว่าดารา ท่านนี้นะครับ หรือว่าน้องที่เป็นผู้นำความคิดด้านนี้อินฟลูเอนเซอร์ด้านนี้ แนะนำแล้วก็ลองทานสักหน่อย นะครับ ทีนี้ MarTech ที่เป็นเรื่องใหญ่ๆของ วันนี้นะครับ ที่ผมก็นำมาชวนคุยเรื่อยๆ อย่างเช่น ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยครับพี่จิระ ครับ สินค้าแต่ละกลุ่มเนี่ย ก็ใช้ ซี อาร์ เอ็ม ไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
ครับ
อธิบาย
ครับ อย่างอย่างสินค้าที่เป็นอ่า high involvement มากๆ คือก่อนซื้อต้องคิดมากๆ แล้วก็ ซื้อแล้วก็อยู่กับเรานาน แล้วก็ใช้เหตุผลมากนะครับ ครับ เช่น บ้าน อย่างเงี้ยครับ บ้านคอนโดเนี่ยครับ มี เอ่อเรียกว่าถ้าจะเลือก ซี อาร์ เอ็ม หนึ่งอย่างก่อนเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเลือก ซี อาร์ เอ็ม ใน part ที่เขาเรียกว่า Sales Pipeline Management น่ะ คือให้เป็น ซี อาร์ เอ็ม สำหรับเซลล์ ก่อนที่ลูกค้าจะซื้ออ่ะ
อืม
คือมามาให้ความสำคัญกับช่วงก่อนซื้ออ่ะ
อืม
ไม่ใช่หมายถึงว่าพอเขาซื้อบ้านและคอนโดแล้วเราทิ้งเลย มันไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
แต่แค่ว่า อย่างพวกเราอะครับ ถ้าคงได้เคยมีโอกาสซื้อบ้านหรือคอนโดอสังหาใหญ่นิดหนึ่งครับ จะสังเกตว่า ช่วงก่อนซื้อเนี่ย เซลล์ดูแลเราละเอียดเนียนมากนะ
อ่าใช่ครับใช่
คุยตลอดนะพี่
นะ
แต่พอหลังซื้อแล้วเนี่ย โอเคก็ไม่ใช่เขาทิ้งนะแต่ว่า
หายไป หายเลย
มันก็ <laughs> มันก็มีมีว่าเหมือนอีกหน่วยหนึ่งเข้ามาดูแล
อ่า
การที่จะติดต่อเราอย่างต่อเนื่องเหมือนช่วงก่อนซื้อเนี่ยอาจจะน้อยกว่าหน่อยอะฮะ
ครับบางคนไม่รู้จักกันเลยฮะ
<laughs> อาจจะอาจจะ
ทักทายกันอย่างดีแต่แรก
<laughs> ครับก็เพราะว่า หน้าที่ของเขาอะครับ ก็คือก่อนการซื้อทำไมเขาต้องไปเน้น ซี อาร์ เอ็ม ก่อนซื้อ
อืม
ก็เพราะสินค้าอ่ามันเป็นสินค้ามูลค่าสูง
ครับ
ซื้อกันด้วยเหตุผล เพราะฉะนั้นเมื่อซื้อด้วยเหตุผลการให้ข้อมูลเพิ่มอ่ามันก็เลยจำเป็นแล้วก็เลยต้องใช้คน
ครับ
แล้วก็เมื่อซื้อด้วยเวลานานๆนะครับก่อนซื้อมีระยะเวลานาน การใช้คนก็จำเป็น ซี อาร์ เอ็ม ก็เลยจำเป็นเป็น ซี อาร์ เอ็ม ช่วงก่อนปิดการขาย ครับ
มันเป็นยังไงฮะไอ
อ่าทีนี้ซี อาร์ เอ็ม
ซี อาร์ เอ็ม ก่อนปิดการขายเนี่ยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงฮะ
ครับ อ่าครับพี่อ่า ซี อาร์ เอ็ม แบบเนี้ยครับ มันจะเป็นลักษณะว่าอ่าเซลล์แต่ละคนนะครับเรียกว่าเป็นเซลล์เลยครับจะได้รับอ่า assign มอบหมายครับว่า อ่าผู้สนใจหรือผมเรียกว่า lead ท่านนี้นะครับคุณกอน้องเซลล์ A ดูแลน้องเซลล์ A ก็จะดูแลคุณกอคุณขอคุณงออ่าเต็มไปหมดเลย ครับ ทีนี้อ่า ซี อาร์ เอ็ม แบบเนี้ยครับ จะรู้เลยว่าคุณกขอคอนะครับ เข้ามาหาเนี่ยด้วยวิธีไหน
อืม
อย่างเช่นถ้าโทรมา ซี อาร์ เอ็ม มันจะบังคับให้น้องคุณ A เนี่ยกรอกเลยครับว่าอ่าโทรมา อ่าแล้วก็มันอาจจะบังคับต่อไปอีกด้วยก็ได้ว่า รู้จักเราได้ยังไง อ่ามันก็จะมีช่องให้ติ๊กแล้วหรือว่าจะบรรยายเองก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ลงทะเบียนมา อ่าเขาก็จะมีลิงก์เลยว่าอ่าคุณขอเนี่ยลงทะเบียนมาคุณขอลงทะเบียนมาจากลิงก์ไหน
อืม
อ่าจะรู้เลยว่าเอาจุดเด่นอันไหนไปโปรโมท นะครับถ้าเอาจุดเด่นอ่าเรื่องของการอ่ามีสวน ไปโปรโมทอ่าก็ลงทะเบียนมา แต่ถ้าเกิดว่าอ่าเป็นจุดเด่นเรื่องของอ่าพื้นที่กว้างขวาง กว่าโครงการอื่นในละแวกเดียวกันอ่าก็ มันอาจจะมี marketing ไปโปรโมทด้วยหลาย content ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าก็จะรู้เลยว่ามาจากไหนแล้วก็ อ่า น้องเซลล์เนี่ยครับก็หลังจากติดตามอะไรก็จะต้องบันทึกลงไป แล้วก็ที่ห้ามลืมเลย คือต้องใส่ plan ครับว่าจะโทรหาอีกทีเมื่อไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าหรือ lead ท่านนั้นนะครับ ไม่สนใจแล้ว ก็คืออ่ะก็ drop ไปก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับว่าต้องมีสิ่งนี้อยู่ เวลา drop ไปหรือทิ้งไปอะครับต้องใส่เหตุผล ว่าอ่าที่ไม่ซื้อเพราะอะไร เนี่ยครับคือ ซี อาร์ เอ็ม ก่อนการขายครับพี่
อืม
อืมครับต้องมีการอ่าบันทึก เพื่อที่ Marketing ได้มาวิเคราะห์ อ่าหัวหน้าเซลล์ได้มาวิเคราะห์ว่าอ่าเราได้ lead มาจากช่องทางไหนแล้วช่องทางไหนเนี่ยซื้อ มากกว่ากัน เดี๋ยวจะได้ไปโปรโมทในช่องทางนั้นอีก ครับหรือว่าเราทำการตลาดดิจิทัลเหนื่อยแทบแย่เลยปรากฏว่าลูกค้าที่ซื้อเราเนี่ยเพราะว่าป้ายหน้าโครงการ ป้ายป้ายตรงทางเข้าเราจะได้ไปให้ความสำคัญกับพวกป้าย
ครับ
เพราะว่าเราอาจจะ ไม่ได้ดึง traffic มาแถว อ่า ที่ location เราด้วยตัวเองแต่ว่าอาจจะมีแบรนด์อื่นเนี่ย ดึง traffic มา แล้วพอมีผู้สนใจมาดูแบรนด์อื่นนะครับ ก็มาดูเราด้วย
อืม
แล้ว Product เราเด่นมากเลย เพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญกับเอ่อเรื่องของ Product เราไม่ต้องเน้นการตลาดมากแล้วมาให้ความสำคัญกับเรื่องของเซลล์
อืม
อันนี้มันก็เป็นกลยุทธ์นะพี่ อ่ามันไม่ได้หมายความว่าเราทุกๆคนน่ะจะต้องโปรโมทเองตั้งแต่ต้นน้ำคือเข้าหากลุ่มเป้าหมายเองหมดมันมันก็ไม่ใช่นะครับ
ครับ
การไปดักแล้วก็อ่าจุดเด่นคือ Product กับเซลล์
ครับ
ไม่ได้เน้น Marketing แต่ lead มาจากกลุ่มเป้าหมายที่เขามาดูโครงการอื่นแล้วเขาก็ต้องแวะด้วย
ครับ
เพราะว่าสินค้าเราเน้น High Involvement
ครับ อ่าครับอันนี้ก็ได้ตัวอย่างแต่ว่าการใช้ Marketing Tech
ครับแบบนี้ครับ เป็นตัวอย่าง ซีอาร์ เอ็ม
สำหรับ
ใช่ครับ
อ่า High Involvement เนี่ยควรจะเป็น
ครับ
Marketing Tech แบบไหนถ้าเป็นสินค้าที่ใช้อารมณ์สินค้าที่ไม่ได้อยู่ยั่ง
อ่า
ควรจะใช้
ครับ
อ่า Marketing Tech แบบไหนครับ
ทีนี้สินค้าใช้อารมณ์อะพี่ ไม่จำเป็นจะต้องโทรไปชวน
ครับ
ให้อ่าลูกค้ามากินฟาสต์ฟู้ดอีกเนี่ยมันมันก็ไม่ได้สะดวกแบบนั้นใช่ไหมพี่
ครับ
ครับอ่ะมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ว่า เราอะครับชวนให้เขามาทดลองครั้งแรกนะครับ
อืม
ด้วยอ่าอินฟลูเอนเซอร์
อืม
นะครับ หรือว่าด้วยทดลองแจกเลย
อืม
แล้วก็อาจจะ add ไลน์กันเลยง่ายๆนะครับแล้วก็แจกอ่า sample กันเลย หลังจากนั้นเนี่ยครับ เรามาให้ความสำคัญกับถ้าเป็น ซี อาร์ เอ็ม นะครับ
ครับ
อ่าเราให้ความสำคัญกับ ซี อาร์ เอ็ม หลังจากลูกค้าซื้อชิ้นแรกไปแล้ว ลูกค้าจะซื้อชิ้นแรกไปแล้วจากการที่อ่าอ่าเชื่อ อินฟลูเอนเซอร์ของเขานะครับหรือว่าทดลองกินไปแล้วนะครับ จากสินค้าที่มีกิจกรรมโปรโมชั่น เราอาจจะทำกิจกรรม ผ่านคนที่ซื้อไปแล้ว
อืม
แบบ mass ไปเลยยกตัวอย่างเช่นการ broadcast โปรโมชั่น
อืม
broadcast ผ่านไลน์นะครับหรือว่าการให้สะสมแต้ม นะครับหรือว่า broadcast โปรโมชั่นของการซื้อรอบนี้
ครับ
ทำโปรโมชั่นไปเรื่อยๆ อันนี้ก็อาจจะเรียกว่าเป็นทางเลือกที่ อาจจะเลี่ยงเลี่ยงไม่ค่อยได้มากนะครับอาจจะสำหรับกลุ่มนี้อาจจะต้องมีบ้าง แล้วก็อาจจะมี รูปถ่ายใช้รูปเนื่องจากมันเป็นสินค้าใช้อารมณ์ใช่ไหมครับ
อืม
ก็ต้องใช้รูปแล้วก็หล่อเลี้ยงนะครับ ด้วยกิจกรรม หล่อเลี้ยงความรู้สึกของเขา ด้วยกิจกรรม ไปเรื่อยๆนะครับมีวิดีโอคอนเทนต์ที่มีความสนุก
ครับ
ไปเรื่อยๆโดยมีสินค้าตัวนี้ครับ เข้าไปประกอบ ครับให้เขาเห็น อย่างสม่ำเสมอ นะครับเราอาจจะไปอ่าสปอนอันนี้อยู่ที่งบด้วยครับสปอนเซอร์เพลงหรือว่าสปอนเซอร์รายการอ่าก็ tie-in เข้าไป เพราะฉะนั้นแบรนด์มันก็จะติดหูติดหูไป เพราะว่านี่มันคืออ่าใช้อารมณ์ ใช้ความรู้สึก ใช้ความจำว่าอ๋อเออแบรนด์นี้นะอ่ามีกิจกรรมบ่อยแต่นั่นหมายถึงว่าสินค้าเราสมมติว่าถ้าเป็นขนมสินค้าเราต้องอร่อยในระดับอ่าแข่งขันได้ด้วยนะฮะ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะไม่ใช่เป็นการเห็นแบบเรียกว่า ความรู้ กันขนาดนั้นแต่มันเป็น emotional video ads อย่างเงี้ยครับ วิดีโอ ad ที่ ให้เกิดความสนุกสนาน นะครับ ก็อาจจะต้องมี ไวรัลวิดีโอออกมาเป็นระยะระยะเหมือนกัน คือว่าทำแล้วเนี่ยให้แชร์กันไป
อืม
ครับ แต่ว่าเราคงให้คนแชร์ไวรัลวิดีโอของบ้านและคอนโดได้ยากมากพี่ไม่มีใครแชร์หรอก
อืม
ฮะแต่ขนมเนี่ยมันมันแชร์ได้เพราะว่ามันสนุกมากเลยอ่ะ
ครับ
อ่าอาจจะกินระหว่างการวิ่ง วิ่งเสร็จแล้ว เอ๊ะแต่มันไม่ได้ว่ากินจริงๆเพื่อให้แบบว่ากินแล้วเป็นประโยชน์ต่อร่างกายมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่านักวิ่งอ่ามาทำท่าสนุกสนานแล้วก็ หลังจากกินแล้วรู้สึกโหมันว้าวมากเลยพลังงานสดชื่นกลับมา ซึ่งความจริงมันอาจจะไม่ต้องวิทยาศาสตร์ขนาดนั้นแต่ว่าอ๋อในกลุ่มนักวิ่งเขาแชร์กันกลุ่มนักปั่นจักรยานเขาแชร์กัน อ่ากินแล้วมันได้พลังงานขณะเดียวกัน ก็อาจจะไปแชร์กันในกลุ่มนักเรียนก็ได้ ว่ามันสนุกมากเลยตอนเย็นตอนพักเที่ยงกินขนมอันนี้ อย่างเงี้ยครับการทำวิดีโอลักษณะเนี้ย ช่วยช่วยแน่ๆสำหรับกลุ่มที่ ซื้อด้วย emotional นะครับ
มันมันมันเกี่ยวข้องกัน
ครับนี่เป็นตัวอย่าง
ระหว่างการทำการตลาดนะฮะ content marketing กับการเลือกใช้ marketing tech ที่เหมาะสมนะฮะ ในแต่ละประเภทของสินค้า
ใช่ใช่ใช่เลยครับพี่เพราะว่าคำว่า digital marketing เนี่ยมันก็คือการตลาด ที่เรายกมาอยู่บนดิจิทัล
อืม
ครับส่วนเจ้า MarTech เนี่ยก็คืออ่าเทคโนโลยีอ่าด้านนู้นด้านนี้ด้านนั้นที่อ่ามาส่งเสริมการทำ digital marketing
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จัก สินค้าเรากลุ่มเป้าหมายเราแล้วก็ content marketing เนี่ยมันเป็น part หนึ่งของ digital marketing
อ่ะ
ครับจะใช้ content อะไร หลังจากนั้นโฆษณามันก็เป็น digital marketing นะครับ แต่ว่า MarTech เนี่ยมันก็จะมาเติม อย่างเช่นถ้า เราทำ content มาก MarTech มาช่วย ถ้าเราทำ content เรื่อง tech มาก เราอาจจะใช้พวกตระกูล จี พี ที ทั้งหลายที่เป็นแชทช่วยเขียน
ครับ
แต่ถ้าเราทำ content ที่เป็นรูปเป็นวิดีโอ เราอาจจะต้องใช้ไอ้พวก เอ ไอ ที่ช่วยสร้างรูป ครับ แล้วก็ถ้าเราสื่อสาร เป็นวิดีโอมาก เราก็อาจจะต้องยิงเป็น ad นะครับ ad เราก็อาจจะใช้แบบวัด conversion
ครับ
แล้วก็ส่ง conversion กลับไปในอันที่ก็เปิดดูวิดีโอเรา แล้วก็มาหา target ที่ลักษณะใกล้เคียงกัน หรือว่าถ้าเราเป็นแบบ ซี อาร์ เอ็ม แบบที่เป็นหลังการขายแล้วก็คือ เน้น loyalty อะครับ เน้นซื้อซ้ำ เน้นแชร์ ก็อาจจะต้องไปใช้ ระบบสะสมแต้ม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ก็แจกแต้มแบบง่ายๆ นะครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งต้องใช้ ซี อาร์ เอ็ม แบบ for sales อ่ามันก็จะเป็นคนละด้านกันอย่างเงี้ยครับพี่
ก็เรียกว่าเรามีเครื่องมือ Marketing Tech หลายอย่าง ที่จะใช้เพื่อการทำการตลาดแต่ว่าถ้าเรา ถ้าเราใช้แบบเหวี่ยงแหใช้หมดเนี่ยมันก็เปลืองสิ้นเปลืองเกินไปบางทีมันไม่จำเป็นนะ
ใช่ครับพี่
สินค้าเรา
ใช่ครับใช่ครับพี่ใช่ครับพี่มันก็จะสิ้นเปลืองเกินไปเพราะฉะนั้นเอ่อเราอยู่ในโหมด เอส เอ็ม อี ที่ต้องเลือกสรรนะครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผมก็มาชวนคุยว่าเอ่อเวลาเลือกสรรเลือกยังไง ก็อาจจะไม่ใช่ว่าอ่าไปดู MarTech ทุกๆตัวเลยแล้วก็อ่าลองใช้หมดเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเสียเวลาไปอีกนะครับเรามาเลือกสรรจากการ
อืม
อ่ามองว่าลูกค้าเราอ่ะซื้อเราเพราะอะไร ครับซึ่งวันนี้ผมก็มานำเสนอแนวคิดว่าซื้อเราเพราะเหตุผลหรืออารมณ์แล้วก็สินค้าเนี่ยเป็นสินค้าที่ คิดนานไหม
อืม
involve สูงไหม หรือว่าแบบว่าซื้อง่ายๆอ่าเปลี่ยนง่ายๆอ่าเราเป็นกลุ่มไหน
อืม
อ่าเราลองเอาอ่าตัว อ่า framework นะครับแนวคิดเนี้ย อ่าประเมินตัวเราก่อน พอเรารู้จักตัวเราชัดเจนขึ้นนะครับเวลาเรามองอ่าตัว MarTech อะไรครับก็อาจจะอ่าทำให้อ่าเลือกใช้กันอ่าได้ผลแล้วก็คุ้มค่ามากขึ้นนะครับ
แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ใช้เหตุผล หรือว่าใช้อารมณ์ นะไม่ว่าจะตัดสินใจเร็วตัดสินใจช้าในการที่จะซื้อเนี่ย Marketing Tech ก็จำเป็นสำหรับทุกประเภทเลยใช่ไหมไม่ใช่ว่าไม่ใช้
ครับจำเป็นครับพี่จำเป็นครับอ่าแต่ก่อนที่จะใช้อะครับอ่าก็อย่างที่เรียนคืออยากให้ รู้ว่าเราจะใช้เพราะอะไรแล้วก็ก่อนจะใช้เทคโนโลยีช่วยครับ
อืม
บางครั้งใช้มือมือทำก่อนเลยอะครับอย่างเช่นผมคุย บ่อยๆว่าก่อนใช้ ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยอ่าใช้ Spreadsheet ก่อน
ครับ
พูดง่ายๆก็ใช้ Excel ก่อนนี่แหละ นะครับอ่าหรือว่าก่อนใช้แชทบอทเนี่ยใช้แอดมินก่อน อ่าแล้วดูซิว่าลูกค้าถามอะไรรวบรวมออกมาก่อน
ครับ
ครับ ครับก่อนใช้ MarTech ทำด้วยคน แล้วก็ทำจนกระทั่งรู้สึกว่าอ๋อถ้ามีอัตโนมัติมี automation อ่าหรือว่าอ่ามันสามารถที่จะหนึ่งก็คือลดเวลา
ครับ
ยกระดับได้ นะครับแล้วก็พัฒนาได้อีกขั้นหนึ่งเพราะว่าพวกเทคโนโลยีเนี่ยอ่ามันจะช่วยเราคิด Data เยอะๆได้ เพราะเรามองด้วยสายตาหรือเราต้องทำมือประมวลผลเองเนี่ยมันนาน
ครับ
พอเราถึงจุดนั้นปุ๊บอะครับเราไปหา MarTech มาใช้ ผมมั่นใจเลยว่าเราจะใช้เพราะว่าเรามี pain point แล้วนะครับ
คราวนี้เครื่องมือ Marketing Tech ที่คุณบุรินทร์พูดเนี่ยผมจับได้สองอย่างนะมีเรื่องของระบบ ซี อาร์ เอ็ม ซึ่งมีหลากหลายประเภทหลากหลายแพ็กเกจพูดง่ายๆนะฮะกับระบบแชทบอทนะฮะมันจะมี
ครับ
Marketing Tech อย่างอื่นที่จะนำมาใช้นอกเหนือจากนี้ด้วยไหมฮะ
อ๋อครับ อ่าอย่างอ่าแท้จริงแล้วครับพี่ อ่าแม้แต่การทำเว็บไซต์นะครับ
ครับ
ที่เราอยู่มาอ่านานปีแล้วนะครับยี่สิบปีที่ที่ผ่านมาเนี่ย ที่จริงก็เป็น Marketing Tech ชนิดหนึ่งนะครับ
อืม
เพราะว่าเว็บไซต์ก็เป็นอ่าตัวตนออนไลน์พื้นฐาน
ครับ
นะครับ การประเมินว่าเอ๊ะเราต้องมีเว็บไซต์แบบไหนเนี่ย
อ่า
เพราะสินค้าเราเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับซึ่งผมผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้พูดเพราะผมคิดว่าก็อาจจะเรียกว่าพอเข้าใจกันแล้วอ่ะถ้าจะทวนสั้นๆก็อย่างเช่น
ครับ
ถ้าสินค้าเราขายด้วยเหตุผลมากเลยครับ
อืม
เว็บไซต์เราเนี่ยก็น่าจะมีเป็นแบรนด์ .com ของตัวเอง
อืม
แล้วก็เต็มไปด้วยเนื้อหาที่ ทั้งอินโฟกราฟิกทั้งเทคนะครับแล้วก็ทั้งรูป
ครับ ครับ
เช่นผมคิดว่า เว็บของพวกโครงการบ้านเนี่ยก็ต้องจัดเต็มนะฮะ ครับแต่ถ้าเป็นสินค้าที่เป็นซื้อด้วยด้วยอารมณ์เนี่ย ที่จริงใช้ผ่านโซเชียลมีเดีย ก็อาจจะได้ผลกว่าก็ได้
อืม
เพราะเว็บมันก็อยู่นิ่งๆของเขานะครับคงจะไม่เราไม่ได้เข้าไปดู เว็บไซต์ของอ่าขนมขบเคี้ยวอ่ะ
ครับ
มากมากนักอะครับ
อืม
อ่าแต่เราอะติดตามโซเชียลมีเดียของขนมขบเคี้ยว
อืม
อย่างนี้เป็นต้นครับ เพราะฉะนั้น MarTech มันก็รวมไปถึงอ่าถ้าถอยไปนิดนึง มันก็รวมไปถึงเว็บไซต์เลยนะครับ แล้วก็ไปถึงระบบสั่งซื้อด้วย นะครับ อย่างเช่นในโซเชียลมีเดียเงี้ยครับ ถ้าสมมุติว่าขายขนมขบเคี้ยวแล้วสั่งซื้อยังไง
อืม
บางทีเว็บไซต์อาจจะมีแค่ shopping cart อย่างเดียวเลย ไม่ได้มี content อะไรมาก คือคลิกมาปุ๊บสั่งได้ก็จบละ
อืม อืม
อ่าก็ก็พอแล้วนะครับ ขณะที่ บ้านและคอนโดเว็บไซต์ไม่ได้ไว้สั่งแน่
อืม
เว็บไซต์ให้ข้อมูล แล้วก็ไว้เก็บ lead ก็สั่งซื้อไม่ได้อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็น MarTech ที่ พื้นฐานนะครับ
ครับ
ครับ หรือว่าจะมีระบบเป็น email marketing อันนี้ก็ใช่เป็นเป็น MarTech อันนี้ก็อาจจะเหมาะกับ สินค้าอย่างเช่นประกันอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะส่งอีเมลมาให้เราแนะนำประกันใหม่ แต่ขนมขบเคี้ยวคงไม่ต้องส่งมา ครับ
อืม
ก็มี อีกหลากหลายเหมือนกันครับพี่ว่า MarTech เนี่ย ในตัว landscape มัน มีอะไรบ้าง แล้วก็เราต้องใช้อะไรบ้าง
ครับ
นะครับ ครับ
ก็เห็นภาพนะครับว่าอย่างน้อยๆเราก็ได้รู้ว่าเครื่องไม้เครื่องมือ Marketing Tech ที่ใช้เพื่อการตลาดเนี่ยมีอะไรบ้างทั้ง ซี อาร์ เอ็ม ทั้ง Chatbot นะฮะทั้งเว็บไซต์รวมทั้งโซเชียลมีเดียแล้วก็ email marketing อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะสามารถเลือก แพ็กเกจหรือว่าเลือกลักษณะของการใช้เครื่องมือเหล่านี้ให้เหมาะสมกับธุรกิจของเราได้ แต่ว่าเราต้องจำแนกให้ชัดกันว่าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นสินค้าประเภทไหนขายใครนะฮะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ ที่ผู้ประกอบการจะต้องคำนึงถึง แล้วก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำการขายได้ โดยที่ใช้งบเหมาะสมไม่มากเกินไปนะฮะไม่ได้ใช้มือขายมือที่มันมากเกินเลย
ครับ
กว่าผลตอบแทนที่จะได้รับด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ต้อง
ครับ
ขอบคุณคุณบุรินทร์นะครับ ที่มาแนะนำเคล็ดลับเหล่านี้ให้เราได้นำไปใช้กัน เดี๋ยววันสัปดาห์หน้าวันพุธหน้ามาพบกันใหม่นะครับ วันนี้ขอบคุณคุณบุรินทร์ เกล็ดมณีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็หมดเวลาในช่วงแรกแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพักสักครู่หนึ่งช่วงที่สองไปติดตามเรื่องของการค้าในย่าน ซี เอ็ม วี นะครับ กับคุณจิรวัฒน์เดชาเสถียรครับ สักครู่หนึ่งครับ